เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวทางด้านของ CR7 นะครับผมร่างบัลลงดอร์เนาะตัวนี้เม็ดส้มเทน27นะครับผมทางด้านของ over เนี่ยมาที่110เลยถือว่าเยอะมากๆแล้วก็สุดนะครับผมสำหรับ patch นี้เราด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ CR7 หรือว่าโรนัลโดนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดของเราเองแต่ว่าแผนของผมเนี่ยจะใช้เป็นแผนเดิมเลยนะครับผมแผนที่รีวิวเฟอร์นันโดตอเรสเลยเนาะก็คือ 4-2-4 กองหลังอาจจะดูกีกี้ไปนิดนึงนะครับผมหลุดก็คือหายนั่นแหละนะฮะริบาโดคาวาโยเนี่ย train มาแค่เลเวล9เท่านั้นแล้วก็มีโคเลอร์เนาะ train มาที่เลเวล13เท่านั้นแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนเม็ดเทาตัวนี้ก็ train มาแค่เลเวล5เท่านั้นแต่ศูนย์หน้าของเราแต่ละตัวนี่บอกได้คำเดียวเลยว่าตึงๆสุดๆทั้งนั้นนะครับผมนะแล้วก็ซาก้าเนี่ยก็คือยังอัพเป็นแค่เม็ดน้ำเงินอยู่แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะสบายๆลง rank นี่คือชิวๆเลยเดี๋ยวผมจะไปแลกเปลี่ยนทางด้านของริโอเฟอร์ดินานกับ คอมพานีนะครับผมนะมาแทนทางด้านของ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมร่างบอลลงดอร์ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเม็ดส้มเทรน27นะตัวนี้ก็ over มาที่110นะฮะว่า status stat จะเป็นยังไงนะฮะ ทางด้านของฝีเท้ามาที่ 161 นะครับผมการยิงมาที่ 143 เนาะส่งบอล 118 การเลี้ยงบอลมาที่ 153 ตั้งรับ 51 แล้วก็สภาพร่างกาย 112 ส่วนสูง 187 นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 แต่ปั่นได้ทั้ง 2 เท้านะครับผมทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวา แต่ว่าทางด้านของ patch ปัจจุบันนี้เนี่ยเท้าซ้ายนะครับผมต้องปั่นให้เบากว่าเท้าขวาไปนิดนึงเนาะ skill move มาที่ 5 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่งนะฮะตำแหน่งเนี่ยสามารถจับไปเล่นในตำแหน่ง ST หรือว่าหน้าเป้าได้ด้วย ผมอัพเป็นสายฟ้านะครับผมนะก็ทางด้านของความเร็วเนาะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบวิ่งนะครับผมแบบว่าใช้ความเร็วเนาะก็อัพตามผมไปเลยก็ได้ ทางด้านของ work rate เป็นสูงต่ำนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดไม่ค่อยลงต่ำอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นสายตัดเข้าในแล้วก็ไปยิงเองเนาะสไตล์คล้ายๆกับหน้าเป้าเลย มี Elastico นะครับผมฟรีคิกทรงพลังมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ ยิงประตูจากระยะไกลลูกโหม่งทรงพลังรวมไปถึงยิงสายก้อย ครบเครื่องนะครับผมที่กองหน้าควรจะมีเลยเนาะมีทั้งเหนือชั้นนะครับผมแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังเสียอย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเลี้ยงเร็วเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือครบจบในตัวเดียวเลยเนาะเพราะว่าทางด้านของ status ที่มีณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของการใช้งานจริงในโหมด Manager กันเลยนะครับ แน่ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะ stat อาจจะน้อยกว่าเรานะ แต่ว่ากองหลังเขา105ของเรา103พอนะ ของเรานี่จะตึงในแดนหน้านะครับผมนี่เป็นแผน 4-2-4 เนาะตามนี้เลยนะฮะ ทีมที่เราเจอวันนี้นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับผมยูเซนะครับผมนะกองหลังเป็นกาเบียลคู่กับซาลิบา เนี่ยแต่เทนถือว่าแน่นนะครับผมนะเห็นไหมเทน22เทน20นะฮะแต่ของเรามันเป็นตัวเทนน้อยแต่ AI ใหม่นะของเขาเป็นตัวเทนเยอะ แต่เป็นตัว AI เก่าเนาะเดี๋ยวมาดูกันฮะ เราได้เคลียร์ก่อนนะครับผม เปโล จ่ายมาที่ตอเลส นี่ฮะ CR7 ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมยืนแบบ รอฝั่งตรงข้ามมาแย่งบอลนะ เห็นเขาบอกว่าปรับแก้แล้ว แต่ผมไปใช้งานจริงมันก็ยังยืนประจำจุดอยู่เหมือนเดิมนะคนดู มันก็ยังไม่แก้นะ ก็คือเหมือนลูกล่อมันนั่นแหละนะ CR7 น่ะ เหมือนล่อให้กองหลังวิ่งเข้าหาแล้วมันก็โยกหลบอะไรประมาณนี้นะ เหมือน skill ติดตัวนะครับผม ไม่ได้เป็น bug อะไรหรอก มาฮะ เดียปิโล จ่ายมาที่กุลิต ยูเซฮะ ยูเซตัวนี้ก็ยังเป็นเจ้าพ่อ AI อยู่นะ เดี๋ยวรอดูว่ากิจ TOTY จะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่า R9 อัปเดตเข้ามา ยูเซไม่ได้เข้ามาเนาะ มันมี R9 กับ เปเล่นะครับผมนะที่เข้ามาในร่าง105เนาะ ยูเซนี่ยังไม่มา พวกดันกิจอะไรพวกนี้เข้ามาหมดแล้วนะ บอลอยู่ที่ซาร่า จ่ายเข้าในมาโขกทิ้งครับผมโคเลอร์ เทนตัดออกมา โรเบโตคาร์ลอสกุลิต จ่ายสั้นฮะ เติมสูงหรือเปล่า ยังไม่เติมฮะ ม้วนมา หาซาครับผม เดี๋ยวเปโล ฮาซานี่สายเปิดบอลนะคนดู ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ จะเปิดให้เพื่อนทำประตูมากกว่านะครับผมโอ้โหเข้ามืออลิซอนเลยฮะดอกนี้ นิ่มๆจ่ายยาวมาฮะ บอลอยู่ที่ R9 มาแล้วครับผม CR7 วิ่งมาแล้วเรียบร้อยเลยคนดูโอ้โหหาช่องโคตรดี1-0นาทีที่34ฮะคนดู ท่าประจำเขา ดูดิวิ่งสอดขึ้นมาเติมอย่างสวยอะหาช่องดีมากนะคนดูดูดิเห็นปะ วิ่งฉีกตัวประกบเลยฮะตามไม่ทันเลยแบ็คฝั่งตรงข้าม โอ้โหแล้วยิงคมกริบด้วยไงดอกนี้ มาดูกันต่อฮะนาทีที่34นำไปแล้ว1-0จาก CR7 เดลเปโลฮะจ่ายออกมาด้านข้าง โมซาร่า เดลเปโลยิงไกลโอ้โหติดบล็อกโคเลอร์ครับผมโอ้ดอกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้านะเนี่ยดูดิ <laughs> โคเลอร์แม่งยืนแบบ ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีฮะ ปักเลยเรียบร้อยเลยบอลแบบชะงักอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะไม่มีกระดอนด้วยนะคนดู เป็นลูกเตะมุมฮะอ๋อเป็นลูกตั้งเตะฮะขออภัย สาดบอลยาวมา โอ้ยจะครบครึ่งแรกแล้วฮะ บอลอยู่ที่ CR7 R9 หลุดมาแล้วดอกนี้ยังไง ยิงไหมโดนเกี่ยวนั่นไงเรียบร้อยเลยจุดโทษครับผม เกี่ยวดอกนี้ไง พี่โดฮะ สังหารดอกนี้ โอ้โห โกยืนขาตายอะคือแบบมึงจะไปฝั่งไหนดีอะไรเงี้ยคนดู นาทีที่44นะฮะก่อนหมดครึ่งแรกพี่โดซัดไปอีกหนึ่งลูกครับผม โอ้โห ดูดิชะงักทีนึงแล้วก็ ยิงนิ่มๆเลย โกงงเลยฮะจะไปทางไหนดี DKR มาดูกันต่อฮะ แล้วก็หมดครึ่งแรกเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะคนดู ยิงหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็จุดโทษไปหนึ่งลูก ยูเซฮะกุลิต จ่ายไปที่เวล่าเดเปโล นี่ใครจะแลกก็แลกได้นะคนดูแลกแต้มถูกมากเลย เมเนเจอร์นี่ถือว่ายิงโอเคอยู่นะครับผมนะถือว่าโหดอยู่แต่ว่าชไนเดอร์เนี่ยดีที่สุดละในโหมด Manager นะครับผมนะยิงบ่อยชิบหายไวป่วงเลย รายการฮะซาก้า เปโลโอ้โหดอกนี้จ่ายสวยคนดู บอลอยู่ที่ CR7 แล้วยังไงเรียบร้อยเลย โอ้โหเชือดนิ่มๆดอกนี้ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันฮะ เน็ตฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่เสถียรนะฝั่งเราปิงน้อยอยู่ดูดิ โอ้โห คมกริบครับคนดู จ่ายสวยมากเดลเปโรรอบนี้นะฮะ ปิงเรา20กว่านะ ยังหลอดเขียวอยู่ แต่มันก็มีบางครั้งบางทีแหละที่มันสะดุดนะครับผมโหมด Head to Head ก็เป็นเหมือนกันนะดูดิฝั่งตรงข้ามเน็ตแดงนะคนดู ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ช็อต CR7 เราทำไมมันกระตุกขนาดนั้น จ่ายมาฮะตอเลส ปิดทางด้านของ CR7 นี่แฮตทริกไปแล้วนะคนดูนะ ยิงไปแล้ว3ลูกนะฮะดอกนี้ ซาก้า เรียบร้อยเลย R9 ซัดอีก1ลูก โอ้โห2โดเลยว่ะ โด7กับโด9โอ้โหวอลเล่เลย เรียบร้อยฮะ 4-0 ครับผม นาทีที่67เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ เวล่า ซาก้าฮะ ซาร่าฮะขออภัยซาร่าซาก้าแหละจำอยู่2ชื่อนี่แหละคนดู จ่ายสั้นมาเบี้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยคนดู อันเนี้ยวอลเล่ของแท้เลยฮะยูเซบิโอ เจ้าพ่อ manager มายิงช่วงท้ายเกมไง เดี๋ยวมันจะแบบนำห่างเกินดูดิ วอลเล่ลูกนี้นี่คือแบบเซฟยากจัดนะคนดูนะ4-1ฮะ นาทีที่75ยังได้ลุ้นอยู่ทีมเรา จ่ายสั้นฮะอานาย เพื่อนวิ่งทำทางแล้วตอเลสโอ้โหจ่ายช้าไปนิดนึงฮะ ตาลิบาตัดไปได้ก่อนนะครับผมนะ เวล่า จ่ายไปที่ฮาซา เดี๋ยวผมรอเฟอร์ดินานด์กับคอมปานี2ตัวพร้อมกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวแรกมาทีมนี้น่าจะตึงอยู่ เข้ามืออลิซอนนะ สาดบอลยาวมาแล้วกรรมการเป่าเลยหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ90นาที4-1นะครับผมนะโรนัลโดก็ใช้งานได้90นาทีเต็มนะฮะยังเหลือหลอดพลังงานอยู่ 40% นะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเรตติ้งในรอบนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับผมยิง4เข้ากรอบ4เป็น4ประตูนะครับผมอัตราการครองบอลของฝั่งตรงข้ามเยอะกว่าเรานะครับผมนะ45 ต่อ 55% แล้วก็ การส่งเนี่ยของเราก็น้อยกว่านะครับผมนะฝั่งตรงข้ามถือว่าทำได้ดีกว่าโรนัลโดรอบนี้นะครับผมนะ 9.6 ครับคนดู ยิง3ลูกนะครับผมนะ โอ้โหดอกนี้แฮตทริกเลย นี่ราคาณปัจจุบันนะครับผมนะสำหรับเม็ดส้มนะฮะใครจะซื้อใช้งานก็ 3,300M นะครับผมนะปัจจุบันนะ ใครอยากจะซื้อไปใช้งานก็แนะนำว่าซื้อเม็ดแดงก็พอละนะฮะซื้อเม็ดแดงมาแล้วก็จะไปตีเม็ดส้มก็ได้นะครับผมช่วงนี้มัคเคลาโน่แจกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะตัวนี้ผมได้มาในราคา 3,100M นะก็กำไรอยู่ราวๆประมาณ 200M นะถ้าเกิดว่าหักภาษีแล้วก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าภาษีค่อนข้างที่จะแรง 10% นะถ้าผมขายไป 3,300 เนี่ยก็จะโดนหักไปประมาณ 330M โดยประมาณนะครับผมนะโอ้โห ซื้อนักเตะแบบดีๆได้ตัวหนึ่งเลยอ่ะคนดูนักเตะกองหลังแบบ300กว่า M อะไรเงี้ยได้ตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะภาษีแม่งโหดมากนักเตะแบบราคาแรงๆเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อมาใช้งานต้องคิดดีๆนะครับผมนะว่าตัวนั้นเป็นตัวที่เราชอบหรือเปล่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วแบบเราไม่ชอบนะซื้อมาปุ๊บขายเลยอะไรเงี้ยขาดทุนมากนะครับผม300กว่า M หายวับนะครับผมในพริบตาเลยเนาะอ่ะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะใครสนใจอยากเติมเกมนะครับผม CookieLand Shop นะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะฮะใครสนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เนาะอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามได้นะฮะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำก็กราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวพยายามทำให้ครบทุกตัวอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นักเตะแม่งอัปเดตเข้ามาถี่เหลือเกินเนาะโดนภาษียับเลยผมอะ 10% 10% รวมๆแล้วเนี่ยผมโดนภาษีไปน่าจะแบบหลักพัน M แล้วนะคนดูนะลองไปดูในชุมชนนะผมลงไว้อยู่ซื้อตัวไหนขายตัวไหนอะไรเงี้ยภาษีแม่งโดนหักเยอะมากนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม